โดยธรรมชาติของทุกธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตามค่ะมันก็ต้องมีวันที่เจอวิกฤตนะคะซึ่งหลายองค์กรที่เจอวิกฤตเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นล้มหายตายจากกันไปเลยนะคะแต่ก็มีไม่น้อยค่ะที่สามารถกลับมารุ่งเรืองเฟื่องฟูได้เหมือนเดิมค่ะประเด็นนี้นะคะก็เลยเป็นเรื่องที่น่าศึกษาค่ะว่าองค์กรที่กลับมาเฟื่องฟูได้อีกครั้งนั้นเนี่ยเขาทำอย่างไรจึงสามารถพลิกฟื้นแล้วก็กลับมายิ่งใหญ่ได้ค่ะธุรกิจต้องรอดเล่มนี้มีคำตอบค่ะเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยเขาได้รวบรวม 20 องค์กรระดับโลกนะคะซึ่งเป็นองค์กรที่เราคุ้นหูแล้วก็ได้ยินชื่อกันเป็นอย่างดีค่ะตัวอย่างก็เช่น GE Adobe P&G Calbee Isetan McDonald's สาขาญี่ปุ่นนะคะ Universal Studio Japan ค่ะ Omron หรือแม้กระทั่ง IBM นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าองค์กรเหล่านี้เขาแก้วิกฤตสถานการณ์อย่างไรบ้างค่ะบริษัทแรกค่ะ IBM นะคะเจอภาวะขาดทุนอย่างมหาศาลแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะแถมยังเป็นหนี้ถึง 4.9 พันล้านดอลลาร์พร้อมๆกับในช่วงปี 1992 นะคะการแข่งขันด้าน IT เนี่ยมันก็สูงขึ้นมากค่ะ IBM ที่เคยผูกขาดตลาดเนี่ยก็เลยทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วนะคะแต่ตอนนั้นค่ะบริษัทภายใต้การนำของ CEO คนใหม่หลุยส์ เกิร์ตเนอร์นะคะก็ตัดสินใจปรับเปลี่ยนค่ะให้ IBM ที่เคยผลิตฮาร์ดแวร์เนี่ยมาเน้นการให้บริการค่ะจนสามารถกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งในเวลาที่บริษัทกำลังต้องการเงินสดเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิร์สเนอร์ทำก็คือไม่ใช่การวิสัยทัศน์หรือวางกลยุทธ์ค่ะแต่คือการหาเงินเข้าองค์กรนั่นเองค่ะมาต่อกันที่คาวบี้นะคะซึ่งเป็นบริษัทจำหน่ายมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบในญี่ปุ่นค่ะอันนี้ก็เกิดปัญหายอดขายตกต่ำเรื้อรังค่ะสิ่งที่คาวบี้ทำในตอนนั้นก็คือลดต้นทุนขายลงมานะคะลดค่าใช้จ่ายในการวางจำหน่ายสินค้าโดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับค่าจ้างแรงงานนะคะก็คือไม่ได้ลดค่าจ้างแรงงานนั่นแหละค่ะสิ่งที่น่าเรียนรู้นะคะก็คือว่าคาวบี้เนี่ยเขารู้ปัญหาดีตั้งแต่ต้นค่ะแล้วก็เลือกช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนได้เหมาะสมนะคะนั่นก็คือช่วงที่บริษัทยังครองส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดอยู่นั่นเองค่ะมาดูบริษัทที่3นะคะบริษัท Universal Studio Japan ค่ะบริษัทนี้นะคะรายได้ตกต่ำลงเพราะว่าไม่ใส่ใจความต้องการของลูกค้าจนกระทั่งสวนสนุกนี่เงียบนะคะสภาวะการเงินก็เริ่มตกต่ำลงค่ะแต่เคล็ดลับการฟื้นตัวของ Universal ก็คือความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหานะคะยอมรับว่ามีปัญหาแล้วก็มุ่งที่จะแก้ปัญหานั้นนะคะแม้ว่าระหว่างการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะมีเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยที่ ไม่ได้คาดการเอาไว้ก่อนเขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหานั้นให้ได้อยู่ดีนะคะทั้งหมดนี้ค่ะคือตัวอย่างส่วนหนึ่งในการแก้วิกฤตของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆนะคะสิ่งที่เราจะได้เห็นในแต่ละบทก็คือการวิเคราะห์ปัญหาออกเป็นส่วนๆว่ามันมีอะไรบ้างและแต่ละเรื่องเนี่ยแก้ยังไงนะคะใช้วิธีไหน แล้วก็ตบท้ายด้วยบทสรุปที่เป็นเคล็ดลับในการแก้ปัญหาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลยทำให้ผู้อ่านอย่างเราๆเนี่ยได้เรียนรู้สถานการณ์อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ นอกเหนือจากบทเรียนในการแก้วิกฤตแล้วเนี่ยก็คือ มันช่วยให้เราที่ยังอยู่ในภาวะปัจจุบันเนี่ยค่ะ สามารถเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับมือสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างมั่นใจหรือไม่หวาดกลัวจนเกินไปนะคะ อ่านสนุกค่ะ แต่ได้สาระและก็มุมมองที่ยังสดใหม่อยู่เสมอค่ะ